เห็นครบไหมครับเดี๋ยวพาตีผึ้งนะครับ มีผึ้งตีแล้วครับผมรังใหญ่มากนะครับรัง บักเป้งเลยครับผม โอ้โหรังนี้ บอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับผม นี่ฮะโอ้โหดูครับ ใหญ่ไหมครับ ขาวโจ๊ะโอ้โห สุดยอด ก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็ยังออกตามผึ้งอยู่นะครับวันนี้ นี่ครับคือดอก กำแพง7ชั้นนะครับผมมาดู นะครับมีตัวนะครับผม อยู่ใกล้ๆนี่เองครับผมเข้าไปใกล้ๆนี่ครับเพราะว่าผมดูยืนดูสักพักแล้วนะครับเป็นป่ามันนะครับแต่ มันไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับผม นี่ครับเป็นต้นมันนะครับ เห็นที่เห็นนี่ครับเป็นตุ่มๆนี่คือดอกกำแพง7ชั้นนะครับ ก็ตัวน้อยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ประมาณ จะบ่าย 2แล้วนะครับแต่ก็ยังพอมีอยู่นะครับผม ครับเข้าไปนี่ครับผม นะครับ ตัวเข้าตัวออกนะครับ นี่ครับเยอะแยะครับผม นี่ครับที่เห็นแวบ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 เป็นสะท้อนแสงแดดนะครับตัวผึ้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเป็นตัวผึ้งหมดเลยนะครับ ผมยังไม่เข้าไปดูเลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งจอดรถนะครับ มันอยู่ใกล้นะครับมันพอดีมันผ่านหน้าไปพอดีนะครับ รกนะครับดูครับ ค่อนข้างจะรกเลยนะครับ ขอให้เป็นผึ้งมีรังนะครับจะได้ตีเลยนะครับผม โอ้มันรกจริงๆนะครับ ดูฮะ อ๋อเจอแล้วครับ โอ้ยใหม่หรือเปล่านู่นฮะ สูงสูงเลยครับผม เดี๋ยวหามุมนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมนี่ฮะฝั่งนี้พอจะเห็นอยู่นะครับ ดำๆนะครับผม นี่ครับ เป็นผึ้งใหม่นะครับเป็นผึ้งใหม่ เสงครับ ก็อยู่ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ รกด้วยนะครับ โอ้ยยังไม่มีรังนะ ยังไม่มีรังเลยนะครับ ปล่อยครับ ไปครับ ครับผมก็สวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นครบไหมครับเดี๋ยวพาตีผึ้งนะครับ มีผึ้งตีแล้วครับผมรังใหญ่มากนะครับรัง บักเป้งเลยครับผม โอ้โหรังนี้ บอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับผม อยู่ด้านหน้าผมนะครับเดี๋ยวดูกันครับผม นี่ฮะโอ้โหดูครับ ใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากเลยนะครับผม <laughs> เฮ้ย นี่ครับ สุดยอดสุดยอด โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะแบกกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับ ขาวโจ๊ะโอ้โห สุดยอด <laughs> เยี่ยม <laughs> อือหือ แจม <laughs> แจม โอเคเรียบร้อยครับ นี่ครับผม พอได้ย่างนะครับ หัวน้ำก็มีนิดเดียวนะครับผม <laughs> เอาไปย่างนะครับ ก็พอได้ทำคลิปนะครับพอได้ทำคลิปให้ ท่านผู้ชมดูนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็หายากนะครับผึ้งหายากนะครับผม ต้องตีนะครับไม่งั้นก็ ไม่ได้ตีนะครับจำเป็นต้องตีนะครับ ก็ผมเจอไว้หลายรังอยู่นะครับเป็นผึ้งใหม่นะครับต้องรอ อีกสักประมาณ อาทิตย์นะครับน่าจะได้ตีนะครับผม ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ